ความสุขเป็นนามธรรมที่สามารถแปลเปลี่ยนเป็นรูปธรรมได้ไม่ยาก ไม่ว่าใครก็ตามสามารถสร้างความสุขให้กับตนเองได้ แม้ในลมหายใจสุดท้ายของชีวิต หมอประสาน คุณหมอวัย แปดสิบ ปี ที่ทุกวันนี้ยังคงทำหน้าที่ประธานที่ปรึกษาสุขเวช Nursing Home สถานที่พักพิงของผู้ป่วยระยะสุดท้าย และหมอประสานนี่เองที่ทำให้ช่วงเวลาสุดท้ายของคนไข้ที่แสนหดหู่และเศร้าหมองกลับอิ่มเอมไปด้วยความสุข
ผมทำหน้าที่สองอย่างหน้าที่อันแรกเนี่ย คือการรักษาอย่างประคับประคองเป้าหมายที่สองก็คือเป้าหมายทางจิตวิญญาณเราไม่ยื้อ ชีวิตผู้ป่วยคือปล่อยให้คนไข้ทุกคนเนี่ยไปอย่างสงบ
และหากจะกล่าวถึงความสุขของคุณหมอวัยชราผู้นี้ก็คงหนีไม่พ้นการได้ทำงานที่รักและก่อให้เกิดประโยชน์กับผู้อื่นอย่างแท้จริง
สำหรับหมอนะไม่มีคำว่าหยุดงานไม่ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ไหนเราอยู่กับคนไข้เนี่ยแล้วมีความสุขมากแล้วก็บอกเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นธรรมชาตินะ อย่าไปหมกมุ่นกับมัน
บางครั้งความสุขในห้วงสุดท้ายของชีวิตคนเราอาจต้องการเพียงถ้อยคำที่ให้กำลังใจ และการปลอบประโลมใจเฉกเช่นถ้อยคำของหมอวัยชราผู้นี้ที่ทำให้คนไข้ทุกคนของที่นี่มีความสุข จนกระทั่งห้วงสุดท้ายของชีวิต
ถ้าหากเราใจสบายแล้วมีความสุขแล้วเราสามารถจะทำอะไรได้ชนิดที่ว่าคนอื่น เขาทำไม่ได้เราทำได้
ปลูกปัญญา โครงการปลูกความรู้สู่อนาคต จาก ทรู